เก็บเร็วๆหน่อยสิ ชักช้านะ น่ารำคาญ ลุกขึ้นแล้วล่ะสินางแก
นี่แกจะทำอะไรฉัน
ลุก ทิ้ง ตั้มคะคุณกลับมาแล้วเหรอคะกี้กำลังรินน้ำให้แม่คุณดื่มอยู่พอดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับกี้ ที่ดูแลแม่ให้ผมเนี่ย แม่ไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเหงื่อแตกเต็มเลย
อ๋อพอดีว่ากี้ไปทำผมมาค่ะแล้วนึกขึ้นได้ว่าลืมเปิดแอร์ให้คุณแม่คุณดูสิคะแม่คุณเหงื่อแตกเต็มเลยเดี๋ยวกี้พาคุณแม่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ คุณก็เหมือนกัน กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณนั่งพักก่อนนะคะแล้วหายเหนื่อยแล้วคุณก็ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวด้วยกันค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ก็แกสารแหน่รู้เรื่องของฉันเองอะแกก็ต้องโดนแบบนี้แหละ ฮัลโหล ฮะ อะไรนะจะมาหาตอนนี้ งั้นฉันก็ต้องทำให้นางแก่มันหลับตอนนี้ดิ แค่นี้แหละ
ขอบใจจ้ะ
แม่คะอย่าลืมดื่มน้ำนะคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนค่ะ
อุ้ยตายแล้ว เรานี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
แม่อิ่มแล้วเนี่ย ขึ้นไปพักผ่อนในห้องดีกว่านะคะ ไปค่ะ
แม่ยังไม่ง่วงเลย
เดี๋ยวแม่ก็ง่วงค่ะ เชื่อหนูสิคะ ไปค่ะ
นางแก่มันอยู่ไหน
ป่านนี้มันคงนอนกลนขอกขอกเฝ้าพระอินทร์ไปแล้วล่ะมั้ง
อย่างนี้ก็ทางสะดวกอะสิครับ
นี่แกทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้แก่นี่น่าจะตายยากน่าดูเลยนะ ยานอนหลับยังเอาไม่อยู่เลยต้องเจอนี่แล้วล่ะ
โอ๊ย แกอย่าทำอะไรฉัน
ถ้าแกปากมากไปบอกลูกชายแกเมื่อไหร่ วันนั้นมันก็คือวันตายของแก ลองดูไปล่ะ
แม่งเฮ้ยอารมณ์เสียจริงๆเลยว่ะ งั้นผมขอกลับก่อนแล้วกัน แล้วถ้าไอ้แก่นี่มันวอนหาเรื่องอีก ก็โทรเรียกผม เดี๋ยวผมมาจัดการมันเอง <laughs> ดูไอ้แก่นี่ดิ <laughs>
กินน้ำนี่ซะ กินให้หมดแก้วด้วย เร็วๆ มันก็ได้ผลนี่หว่า หรือว่าเมื่อเช้านี้เราผสมยาใส่น้อยไปวะ มันต้องใส่เยอะๆแบบนี้สินะ
แม่ แม่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยทำไมแม่ยังนอนอยู่อีกล่ะ
แม่ปวดหัวนะลูก
หึ เฮ้ย แม่นี่ทำไมหัวโนแบบนี้อ่ะ กี้ มาดูแม่สิทำไมแม่หัวโนแบบนี้เนี่ย
อ๋อ เมื่อกี้กี้เข้ามากวาดพื้นในห้องคุณแม่ค่ะ แล้วแม่คุณเนี่ยจะลุกเดิน แต่ว่าล้มอะค่ะ กี้ก็เลยพาคุณแม่มานอนนี่แหละค่ะ คุณไปทำงานเถอะนะคะ ให้แม่คุณเนี่ยได้พักผ่อนค่ะ เดี๋ยวกี้เนี่ยเอายามาให้แม่คุณกินเองนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับแม่
จ้ะ
อ่ะ
ยานอนหลับอีกแล้วล่ะสิ ชู้แกมาอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วแกจะทำไม
แกทำแบบนี้ทำไม แกไม่รักตั้มเลยเหรอ
รักสิ ฉันเนี่ย รักเงินของตั้ม กินซะ อย่ามัวแต่พูดมาก กินสิ ก็แค่นั้นแหละ
แก นางมาร้าย
ฉันเห็นกับตานะ ว่าอีแก่นั่นน่ะ มันกินยานอนหลับแล้ว คราวเนี้ย จะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้ว เฮ้ย อีแก่มันวิ่งออกนอกบ้านไปแล้วอะ ตามไปสิคุณ
วะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดนะนางแก่
เฮ้ยกี้ระวัง
เบเหรอคะ คิดถึงจังเลยค่ะ มาหากี้หน่อยสิคะ ชู้ของแก คิดว่าแกไม่เป็นอะไร เขากำลังจะมาที่นี่ แกคอยดูอะไรดีๆนะ <laughs> อังกี้ ฮัลโหล ตั้มเหรอลูก กี้เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ ตั้มช่วยมาดูหน่อยสิ มาเดี๋ยวนี้เลยนะลูกนะ
นางแก แกคิดจะทำอะไร
ที่รักทำไมคุณมานอนตรงนี้ล่ะไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรไง
สองคนเนี่ยเป็นชู้กัน มันเอายานอนหลับให้แม่กิน แล้วมันก็ลักลอบหลับนอนกัน พอแม่รู้เรื่องของมัน มันก็กลั่นแกล้งแม่มาตลอดเลย
สารเลว
นี่เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่รู้เรื่องไปดีกว่ากู
แม่กลับมาช่วยกี้ก่อน
หมอนี่
ตั้ม คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นเมียคุณนะ
คุณสวมเขาให้ผมยังไม่พอยังมาทำร้ายแม่ผมอีกอะ แล้วยังมีหน้ามาเรียกร้องอีกเหรอ ต่อจากนี้ก็รับกรรมคนเดียวไปแล้วกันเพราะดูท่าทางแล้วอะชู้ของคุณเนี่ยก็คงไม่เอาคุณแล้วเหมือนกัน
ตั้ม ตั้มคะ